สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ มีผ้าตัดชุดลายขอค่ะ มีผ้าตัดชุดนะคะ ลายขอนะคะ สวยๆนะคะ มานำเสนอนะคะ คุณลูกค้าคะผ้าตัดชุดนะคะ ตัดอะไรได้บ้างหนึ่งตัดเสื้อเลย อันดับแรกเลยตัดเสื้อเลยค่ะ ผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมผสมฝ้ายสวยๆนะคะ เหมือนที่นุ่มสวมใส่อยู่ทุกๆวันเลยนะคะ คุณลูกค้าคะสวยไหมนี่ค่ะ สีส้มนะ อันนี้จะเป็นสีส้มสดนะ สีส้มสดนะคะ ก็จะแมทคู่กับนะคะผ้าถุงนะคะผ้าถุงลายขอที่เป็นสีส้มสด สีส้มดอกจานนะคุณลูกค้าขานี่ค่ะเซตนี้นะคะ 1,290 บาท 1,290 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญมีกลับ มีตะกร้าเนาะมีตะกร้าสุดชิคแถมให้1ใบด้วยนะคะ 1,290 บาทจ้า 1,290 บาทนะคะ สีส้มสดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนะคะ สีแดงมะเหมี่ยวสีแดงมะเหมี่ยวก็คืออะไร สีแดงมะเหมี่ยวก็จะเป็นแบบ สีแดงที่มีแบบว่ามี drop ลงมาจากแดงแดงสดเนาะ drop ลงมาจากแดงสดเนาะที่จะเหมือนแบบว่ามีสีชมพู แล้วก็จะเป็นแบบเข้มๆผสมนิดนึงอะค่ะคุณลูกค้าค่ะ สวยนะ สวย มันจะเป็นแบบ สีแดงมะเหมี่ยว สีแดงมะเหมี่ยวก็จะออกเป็นส้มมีชมพูด้วยมีออกส้มๆด้วยนะคะ คุณลูกค้านะผืนนี้สวยนะคะ คุณลูกค้าขารับ ถ้ารับนะคะเซตนี้ก็บอกว่ารับผ้าตัดชุด รับผ้าตัดชุดนะคะ สีแดงมะเหมี่ยวนะคุณลูกค้าค่ะสีแดงมะเหมี่ยวสวยๆนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยจ้า ต่อไปค่ะ สียอดฮิตยอดนิยม ยอดฮิตยอดนิยมขายดีค่ะ best seller เลยค่ะ สีนี้ให้สีนี้เลยค่ะ ให้สีนี้เต็ม10เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีชมพูกะปิ สีชมพูกะปินะคะ คุณลูกค้าค่ะสีชมพูกะปิสวยๆค่ะ รับนะคะ รับผ้าตัดชุดลายขอสีชมพูกะปิทักเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 นะคะ คุณลูกค้านะ จดเบอร์โทรศัพท์นะ จดเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ คุณลูกค้าคะเบอร์นี้นะคะสามารถนะคะโทรมานะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่านะคะ ไปเพิ่มเพื่อนในไลน์นะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์และใส่เบอร์โทรนี้เข้าไปเลย และใส่เบอร์โทรนี้เข้าไปได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะเนี่ยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีชมพูกะปินะคะ สีชมพูกะปิจ้า สีม่วงค่ะ สีม่วงกีบบัวค่ะ สีม่วงกีบบัวนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าม่วงนะคะ ม่วงแล้วก็มีความออกชมพูนิดนึงนะคะ มีม่วงออกชมพูนิดนึงนะคะ คุณลูกค้านะนี่ค่ะ 1,290 บาท 1,290 บาทนะคะ รับสีม่วงกีบบัวจ้า ต่อไปค่ะ ผ้าตัดชุดสีดำลายขอ ผ้าตัดชุดสีดำลายขอเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่นะคะ ขออนุญาตแจ้งนะว่าเป็นดำสนิทเลยนะคะ เป็นดำเลยนะคะ งานขาวดำเลยนะคะนี่ค่ะเนาะขาวนะคะ เส้นนะคะ แล้วก็มัดหมี่ด้วยเนาะนี่สีขาวเลยนะคะ เป็นมัดหมี่ลายขอที่มีความลายขอชัดมากนะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจเนาะที่อยากได้แบบว่าผ้าถุงนะคะ ที่เป็นแบบว่าขาวดำเนาะที่เป็นลายขาวดำนี่แนะนำเป็นรุ่นนี้เซตนี้เลยนะ 1,290 บาทนะคุณลูกค้านะ 0890416008 นะคะ ต่อไปค่ะสีฟ้าราชินี สีฟ้าราชินีค่ะวันแม่ค่ะคุณลูกค้าคะ นำไปตัดเนาะนำไปตัดเตรียมไว้ได้เลยนะคะ จะเป็นผ้าถุงเป็นเสื้อ เป็นผ้าถุงเป็นเสื้อ เป็นผ้าถุงเป็นกระโปรงนี่คือสวยพรีเมียมมาก สวยพรีเมียมมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาเนาะผ้าตัดชุด ผ้าตัดชุดสวยๆนะคะ เตรียมไว้ได้เลยนะคะ เตรียมไว้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะหรือว่านะคะ คุณลูกค้านะคะ จะสั่งตัดกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็ยินดีนะคะ จะสั่งตัดเสื้อนะคะ เสื้อก็จะเป็นแบบต่างๆ ที่นุ่มสวมใส่ จะเป็นแบบต่างๆ ที่นุ่มสวมใส่นะคะในทางช่องทาง YouTube นะ ในทางช่องทาง YouTube นะคะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่นะ คุณลูกค้าท่านใดนะที่เห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรก คุณลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย แล้วคุณลูกค้านะคะ เข้าชมคลิปย้อนหลัง เข้าชมคลิปย้อนหลังได้แบบสบายจุใจเลยนะคะ แล้วคุณลูกค้าจดไว้เลยนะ คุณลูกค้าชอบเสื้อ ทรงนี้เนาะขออนุญาตแจ้งก่อนว่าทรงนี้ก็เป็นคอวี คอวีแต่นุ่มอาจจะชอบใส่เป็นแขน3ส่วนที่ปิดข้อศอกตรงนี้นิดนึงนะคะ ด้านในนะคะ ด้านในนะขออนุญาตแจ้งเลยว่าเสื้อของร้านเรานะคะ ถ้าเป็นแขน3ส่วน ทางร้านเราจะแหวกขึ้นตรงนี้นะคะ3นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะเพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าเห็นไหมเวลาเราหยิบจับอะไรหรือว่าเราแบบเนาะอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยเนาะคุณลูกค้าเนาะการทักทายนะคะ ยิ้มไหว้ทักทายกันของคนไทยนะคะ แล้วก็การหยิบจับการทำงานนะคะ คุณลูกค้าคะเห็นไหมเวลาต่อให้เราต้องเซ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ตรงนั้นนะตรงนี้จะตึงมากๆเลยค่ะ เราต้องผ่าขึ้นนะคะ ตรงบริเวณด้านในตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ สวยเห็นไหมเพราะนั้นเราก็ดึงกลับมาเนี่ยก็แค่นี้เองค่ะเนาะเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน แล้วก็สวมใส่ในวันทำงาน สวมใส่ในวันผ้าไทย สวมใส่ออกงานได้จริงนะคะ แล้วใช้งานได้จริงคือแบบว่าใส่แล้วก็แบบสุขภาพดีพรีเมียมมากๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คือหนึ่งผ้ารุ่นนี้เนาะไม่ร้อนซักเครื่องได้สีไม่ตกใช้ผงซักฟอกอะไรก็ได้ ไม่ต้องจ้างซักนะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่ต้องจ้างซักเลยนะใส่ง่ายใส่สบายมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ คุณลูกค้าเห็นสีนี้ไหมสีเงิน สีเงินนี้พรีเมียมมากๆนี่ค่ะ เห็นไหมสีเงิน silver สีเงิน silver นะคะ คุณลูกค้าขาสวยนะ มันจะเป็นแบบออกเทาๆเนาะสีเทาก็ได้เรียกสีเทาก็ได้นะคะ ผ้าตัดชุดลายขอ ผ้าตัดชุดลายขอสีเทาก็ได้ค่ะ คุณลูกค้านะ ชอบถ้าชอบเซตนี้ก็โทรมาได้เลยค่ะ 1,290 บาท 1,290 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ และที่สำคัญเนาะมีตะกร้าสุดชิคแถมให้ด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะ 1,290 บาทนะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอสไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ และที่สำคัญเนาะกดกระดิ่งด้วยนะ กดกระดิ่งแล้วกดคำว่าทั้งหมดได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ